Good evening ครับพี่น้องชาวไทย ก็ หลังจากดราม่าของวันนี้นะครับ คนไทยทุกคนนะครับก็ต้อง หายใจกันลึกๆ เราเชื่อในสิ่งเดียว ว่าเวลาเนี่ย เวลานะครับ มันจะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง เมื่อวันนี้นะครับคุณพิธา พรรคก้าวไกล ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว ไม่ได้เป็นนายกแล้ว นะครับเราก็ต้องทำใจกัน ประเทศชาติอย่างไรต้องมาก่อนนะ ปากท้องประชาชน การเดินหน้าของรัฐบาลของประเทศชาติ ก็ต้องเป็นจุดยืนที่พวกเรา ต้องรับกัน แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คืออะไรก็คือคำว่าเวลา ก้าวไกลก็ต้องชมเชยนะ เพียงเลือกตั้งได้สองสมัย ห้าปี ที่อยู่ใน รัฐบาลมาได้ไกลขนาดนี้ ก็ต้องดูกันหลังจาก พวกไดโนเสาร์ พวกมันสมองเก่า พวกที่ป้องกันผลประโยชน์ของนายทุน วันหนึ่งเขาต้องแก่แล้วตายไป ยังไงผมก็ขอชื่นชมนะครับ ผลงานของก้าวไกล ผลงานของพี่น้องชาวไทยที่ออกไปให้เสียงเขามากกว่าสิบสี่ล้านเสียง อย่าท้อครับอย่าแท้ รบมันไม่จบภายในวันเดียว เขาอาจจะชนะ การรบคราวนี้ แต่เขายังไม่ชนะสงคราม นั่นคือสงครามของการถูกต้อง อย่างน้อยนะครับ เราก็อาจจะสบายใจได้อย่างหนึ่ง ว่ารัฐบาลก็น่าจะนำด้วยพรรคเพื่อไทย ก็คนไทยมากกว่าสิบเอ็ดล้านคนและผมเชื่อว่าหลายๆคน ก็ยังยอมรับได้ และผมก็เชื่อในภาวะ ประเทศชาติเป็นอย่างนี้ ฟังตามผมดีๆนะ เพื่อไทยได้เข้ามา แล้วก็ได้มาร่วมกับ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าเป็นรัฐบาล ที่ร่วมแดงร่วมเหลือง ร่วมสลิม ร่วม กับกลุ่มเพื่อไทย ก็อาจจะเป็นรัฐบาลที่ ดี สำหรับประเทศชาติก็ได้ เพราะอย่างน้อยก็คงไม่มีกลุ่มมานั่งกัดกันแล้ว อันนี้ก็เป็นความหวังผมเชื่อจากของผมแล้วก็พี่น้องชาวไทยหลายคน แต่วันนี้ก็ได้โทรไปหา หัวหน้าพรรคพรรคหนึ่งนะ ที่เขาเคยอยู่ร่วมกับแปดพรรคก้าวไกลเนี่ย หรือยังอยู่ร่วมกับ แปดพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาบอก ไม่ต้องตกใจนะอันนี้ขอฝากให้คนไทยทุกคนนะ ไม่ต้องตกใจที่เขาพูดเนี่ย ถ้าเกิดนายกเนี่ยไม่ใช่คุณเศรษฐา เพราะเขาบอกว่าทางสว ทางอำนาจเก่า ทางนายทุน ได้ส่งสัญญาณ ข้ามทะเล ไปที่ดูไบแล้ว ว่าถ้าเพื่อไทยอยากได้จริงเนี่ย ก็ควรจะ แต่งตั้ง คุณชัยเกษม คุณชัยเกษม หนึ่งในสามที่เป็นนายกได้ของพรรคเพื่อไทย เราก็ไม่ให้เป็นคุณเศรษฐา ที่ผมเข้าใจก็คือตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่ เหตุผลในนี้ก็คืออะไร เพราะมีอำนาจเก่าหลายคน ที่มองว่าคุณเศรษฐาถ้าเป็นนายกนะครับก็อาจจะมีจิต ไม่รู้เยอะหรือน้อยนะ ที่อาจจะเข้ามาแล้ว ปฏิรูปหลายอย่าง แต่ถ้าคุณชัยเกษมเป็นเนี่ย เขาก็เชื่อกันว่าอย่างน้อยเนี่ย คุณทักษิณ หรืออำนาจของพรรคเพื่อไทย ก็อาจจะยังคุมอยู่ แล้วก็น่าจะเป็นนายกที่ มีบทบาท ตามน้ำ ก็ไม่รู้นะ นี่เป็นหัวหน้าของพรรคหนึ่งในแปดพรรค พูดให้ผมมา โดยที่ฟังแล้วก็เป็นไปได้ เพราะว่า พรรคเพื่อไทยอย่าลืมนะครับมีสิทธิ์ ที่จะแต่งตั้ง คุณชัยเกษมก็ได้ หรือคุณเศรษฐาก็ได้ งั้นที่ผมฟันธงว่าเศรษฐาจะได้เนี่ยวันนี้ผมก็ต้องอาจจะต้องดึงธงออกมานิดนึง ว่ามีการเจรจากันแล้วว่านายกคนหน้าอาจจะเป็นคุณชัยเกษม ก็ไม่เป็นไร ก็เพื่อไทยอยู่ดี พี่น้องครับ เวลา ผมรู้ว่าหลายคนเจ็บใจ หลายคนปวดใจ หลายคนหมดหวัง แต่เราต้องไม่หมดหวังครับ เราต้องมองไปข้างหน้า ถ้าก้าวไกล หล่นไปเป็นพรรคค้านอย่างแท้จริง เราก็น่าจะมีรัฐบาล ที่ต้องโปร่งใสมากขึ้น เพราะยังไงก้าวไกลก็ยังมีคนอย่างคุณวิโรจน์ ที่จะเป็น ตำรวจสติ๊กเกอร์ให้เรา เราผมว่าบทเรียนคราวนี้ที่สมองเก่าต้องพิจารณาให้ได้เนี่ย ก็คือเดี๋ยวนี้ นะ คนไทยไม่ต้องพึ่งพาตำรวจแล้ว ไม่พึ่งพา องค์กร รัฐแล้ว แต่พึ่งพากันเองโซเชียลมีเดีย งั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราครับ ที่ อาจจะแพ้ตรงนี้ แต่ต้องไปชนะ ตรงที่เป็นหูเป็นตาให้กับประเทศชาติ อย่ายอม ให้พวกเขา เอาเปรียบโกงกิน ทำร้าย การคืบหน้าของประเทศชาติ จากที่ประชาชนต้องการคือไม่มีเผด็จการ คราวนี้หลายคนก็บอกว่าแล้วบิ๊กป้อมจะอยู่ตรงไหน ก็ถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยรวมพรรคกันไม่ได้ บิ๊กป้อมก็จะอยู่ในรัฐบาล แต่บทบาทผมเชื่อก็จะลดลงไป หวังว่านะ แต่ก็กลับกันมาครับ วันนี้ผมว่าเราต้องมอง เป็นส่วนรวม นะแล้วก็มีความหวังดีให้กับทุกคน ว่าประเทศชาติเราจะเดินหน้าได้ สำคัญคือเราต้องมีความหวังดีให้กับประเทศชาติ แล้วก็รอเวลา รอเวลา ถ้าไม่สองปีก็สามปีก็อีกสี่ปี เรามาลองกันใหม่ แต่ก็มีสองสามอย่างนะที่ผมต้องเตือนสติคนไทยเอาไว้ เพื่อให้เราไม่หลงกลเหมือนกับคราวที่แล้ว หนึ่ง สิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น คือวิธีที่จะเลือกสว หลังจากสวกลุ่มนี้ หมดอำนาจไป เราจะยอมอีกไหมครับ หรือเราจะโง่กันอีกไหม ที่เชื่อแล้วหลงกลเขา ว่าให้สว มีสิทธิ์ เลือกนายกได้เทียบเท่ากับ สิทธิ์ของประชาชนหกสิบล้านคนเลย กฎเกณฑ์ในการเลือกสวคราวหน้าเนี่ย ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ มติ รัฐธรรมนูญที่เลือกเข้ามาเนี่ยเขาหมดวาระ แต่ไม่ได้หมายความว่า จะไม่เป็นเหมือนเดิมเลยอันนี้เราต้องระมัดระวังกันนะครับไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเด็ดขาด สอง เราก็ต้องเป็นตำรวจ ให้กันต่อกันเพราะเรารู้แล้ววันนี้ ว่าพวกเราเนี่ยคือตัวเล็กๆมด ในดง เสือสิงห์กระทิงแรด เราไม่มีไล่กล้วยกันครับ แต่พวกเขาเนี่ยมีไล่กล้วยเยอะ ใครมีมือถือ ใครมีจรรยาบรรณ แชร์ให้หมด เราต้องเป็นตำรวจให้กันต่อกัน เราพึ่งพาตำรวจทหารข้าราชการ องค์กรเสรีไม่ได้แล้วเราต้องพึ่งพากันเอง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศชาติดีขึ้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้ สาม นะครับ พวกเรา ก็ต้องไม่รุนแรง นะครับสิ่งที่ก้าวไกลเขา นึกเอาไว้ ว่าประชาชนจอกกันไปเป็นล้านคนเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นไปอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิ์ของคนไทยว่าจะออกหรือไม่ออก เรามีสิทธิ์ประท้วงเรามีสิทธิ์อะไร แต่เราไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะรุนแรง ก็ฝากกันนะฝากกันนะครับอย่ารุนแรง เลือดมันไหลบนถนนเยอะแล้ว เราไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้น เรารอได้ครับผมปีนี้ห้าสิบหกนะ อีกสี่ปีผมหกสิบ ยังหนุ่มอยู่ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรประเทศชาติต้องเดินหน้า ก็มีแต่ความหวังดีนะ ผมเป็นคนที่แพ้เป็น เมื่อเราแพ้ ก้าวไกลแพ้ พวกเขาชนะ เราก็มีใจนักกีฬาที่จะมีความหวังดี เพราะการที่จะหวังเลวให้พวกเขาเนี่ยก็คือวันการหวังเลวให้กับประเทศชาติ เราให้อภัยกันได้แต่เราอย่าลืม เราถอยหลังได้แต่เราอย่าลืม ผลงานของก้าวไกลมาถึงจุดนี้ ก็คือสร้างให้คนไทย ได้เห็นกับความไม่ยุติธรรม ความเอาเปรียบ ความอำนวยให้กับนายทุน ความที่ไม่ยอมปล่อยอำนาจเพื่อการเจริญของประเทศชาติแต่เป็นการเก็บอำนาจ เพื่อความเจริญของตัวเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอยากให้ชัดเจน ไม่ต้องโทษวังเลย ระบบวังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยผมพูดมาหลายทีแล้ว ระบบที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยคือระบบนายทุน ระบบเจ้าสัว ระบบคนที่จะเสียผลประโยชน์ทางการเงิน จากการที่ก้าวไกลจะไปปฏิรูปและทำให้การโกงกินมันน้อยลง แต่ก็ฝากให้กับ หัวหน้าของพรรค ก้าวไกลคนใหม่นะ ผมเชื่อว่าการที่ก้าวไกลไปอยู่ฝ่ายค้านเนี่ย น่าจะทำให้ประเทศเจริญได้ ในการที่กัดแล้วไม่ปล่อยการโกงกินแชร์มันให้หมด แต่พวกเราต้องร่วมมือครับ หวังว่าเพื่อไทย นะครับ ก็จะไม่ยิงหัวนิ้วโป้งตัวเอง อย่างกับทุกครั้งที่ได้เป็นรัฐบาลหรือเป็นนายก อย่ามีการโกงกิน อย่ามีอภัยโทษเด็ดขาด ตายคราวที่แล้วเนี่ย ก็เพราะว่ามีการ เสนออภัยโทษตอนตีห้า อย่ามี ถ้าคุณทักษิณอยากกลับมายินดีให้กลับมาเลยครับ ก็มาเข้าระบบ ยุติธรรมของประเทศชาติ แต่ถ้าไปทำอะไร ที่ให้ประชาชนเห็นว่าอำนวย ให้กับคุณทักษิณ ก็จะเป็นการฆ่าตัวเอง สอง เรื่องผลประโยชน์เข้าพรรคเข้าพรรคพวก ผลประโยชน์ที่ให้กับพรรคร่วม ระมัดระวังครับเพื่อไทยผมอยากให้คราวนี้เป็นบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อไทย ทักษิณพลาดไปแล้วคุณยิ่งลักษณ์พลาดไปแล้วอย่าพลาดครั้งที่สามครับ สำคัญมาก ผมไม่ท้อ ผมไม่แท้ ผมมีแต่ความหวังที่ดีกับประเทศชาติ เพราะเราเห็นแล้วว่าพลังของประชาชนมีจริง ไม่เป็นไรพี่น้องชาวไทย เวลามันมี